กาญจนบุรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โชว์ขับรถไถนำร่อง กิจกรรม KICK OFF รณรงค์ ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโสน ตำบลหนองโสน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ให้การต้อนรับ พร้อมรายงานข้อมูลทั่วไปในพื้นที่ และดร.อาทิตย์ ศุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วย ดร.ชิษณุชา บุตรดาบุญ รองอธิบดีกรมการข้าว นายวิชัย ปัทมวิภาค นายอำเภอเลาขวัญ นางสาวสุมณฑา มนเทียน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม ให้บรรลุตามเป้าหมาย การลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์ ภายในปี 2613 ตามที่ได้ให้คำมั่นไว้ในเวทีโลก โดยการไถกลบตอซังพืชแทนการเผา เพื่อหยุดยั้งปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาวัสดุทางการเกษตร ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของประชาชน เศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศ ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งเป็นประจำทุกปี อีกทั้งยังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การไถกลบตอซังพืช เป็นวิธีการปรับปรุงบำรุงดินที่สะดวกและง่ายที่เกษตรกรสามารถทำได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินได้โดยตรง การไถกลบหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยให้ดินดี มีความอุดมสมบูรณ์ และผลผลิตเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงช่วยลดปัญหาหมอกควัน และผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย กรมพัฒนาที่ดินมีภารกิจหลักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรดิน เป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมให้เกษตรกรลด ละ เลิก การเผาเศษวัสดุทางการเกษตร จึงได้จัดกิจกรรม ไถกลบตอซัง สร้างดินยั่งยืน ฟื้นสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมที่ไม่เผาฟาง และตอซังพืช ช่วยให้คุณสมบัติของดินดี ไม่ถูกทำลาย เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสม ตลอดจนช่วยลดปัญหาหมอกควัน ฝุ่นละออง PM 2.5 อีกทั้งยังช่วยลดพื้นที่เสี่ยงที่จะส่งผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน กิจกรรมดังกล่าวได้ดำเนินการพร้อมกัน 55 จังหวัดทั่วประเทศ โดยกรมพัฒนาที่ดินได้คัดเลือกพื้นที่เกษตรกรรมที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการเผา หรือฮอตสปอต มีศูนย์กลางการจัดงาน ณ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน และมีการถ่ายทอดสดไปยังพื้นที่จัดงานทั้ง 55 แห่ง ผ่านระบบ Zoom Conference Meeting และ Facebook Live ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการจัดงาน ณ แปลงสาธิตบริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโสน ตำบลหนองโสน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ในโอกาสนี้ นายอนุชา นาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ดร.อาทิตย์ ศุขเกษม รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดิน ได้ขึ้นขับรถไถวนในแปลงสาธิตวิธีการไถกลบตอซังพืช เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะ เดินทางไปยังศาลากลางกองทุนหมู่บ้านเขาน้อยสีน้ำเงิน หมู่ที่ 9 ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อพบปะเกษตรกรผู้ประกอบการเลี้ยงโคและปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ และเดินทางไปยังบ้านปากชัดหนองบัว หมู่ที่ 2 ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเยี่ยมชมฟาร์มโค ที่โครงการน้ำบาดาล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านป่าชักหนองบัว หมู่ที่ 2 ของนายพนม ล้อมวงศ์ ที่มีพื้นที่ 35 ไร่ ปรับเปลี่ยนจากมันสำปะหลังเป็นหญ้าเนเปีย และเลี้ยงโคขุนเนื้อยืนโลง จำนวน 430 ตัว จากเดิมมีรายได้ประมาณ 38,850 บาทต่อปี ปัจจุบันมีรายได้ประมาณ 779,400 บาทต่อปี ซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน